ที่อยู่หลังฉากที่บ้านที่ร้านนี้นะคะ มีผ้าขาวม้าแปลกๆด้วยนะคะ ผืนที่หนึ่งออกไปวางผืนที่สองนี่ขอดู ใครสนใจผ้าขาวม้าลายแปลกๆทักทาย ทักทาย
ทักทายนะ
<laughs> ทักทาย ถามได้นะผ้าขาวม้าแปลกๆ นี่นะคะ นี่ สนใจทักได้นะคะ
สวยมากเลยนะมาใหม่เลยเนี่ย
1,300 1,300ค่ะ 1,300 ถ้าจะให้ส่งก็คืออีก60
งานเข้าใหม่นะ
บาทนะคะมาดูค่ะผืนที่หนึ่งค่ะผืนที่หนึ่งนี่1,300นะแม่ค้า ขอดูผืนที่สองสิ ผืนที่สอง ผืนที่สองขยายพี่ๆดูหน่อยค่ะให้พี่แม่ป้าๆดูหน่อยเร็ว อันนี้1,300แล้วส่ง60 บาทนะคะคุณผู้ชม โอ้โหสวย
เดี๋ยวแตะตรงนี้นะ
สวยเนาะโชว์อยู่สูงๆค่ะลูก พอเอาผืนที่สองแล้วอย่าเพิ่งผืนที่หนึ่งว่ะ
ที่หนึ่งมาอยู่ตรงนี้ก่อน
ตัวเองอ่ะเด้อ
อ่ะ
เขาจับกล้องอยู่ตรงนี้ <laughs> เหนื่อยเตอนี่ค่ะผืนที่สองค่ะ
อ่า
สำหรับคนที่ชอบสีสันนะคะต่อไปขอผืนที่สามค่ะ1,300ค่ะแม่ค้าบอก
สวยนะคะ
1,300ถ้าให้แพทช่วยเหลือก็บวกขนส่งอีก60 บาทส่งพัสดุตอนนี้ค่าขนส่งขึ้นราคาการแพ็คของส่วนคุณผู้ชมอย่างดีค่ะสวยงามถึงบ้านอย่างปลอดภัย
สวยมากเลยงานเจ้านี้สวย
นี่ค่ะสวยมากงานเจ้านี้สวยมากจริงๆค่ะ
เนื้อดี
ต่อไปผืนสี่ค่ะเบอร์สี่
เนื้อสวยมากเลย
เบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่สวย เบอร์สี่สวย เบอร์สี่สวยนะคะ ค่ะมาดูลายสำหรับผืนนี้นะคะจากอำเภอลำดวนนะคะน้องแตนอยู่ลำดวนเป็นทอยกดอกเม็ดพริกไทย6 ตะกอไหมหรือ5 ตะกอ6 ตะกอนะคะลายนกฟีนิกซ์นะคะ ค่ะ ผืนนี้ 3,500ค่ะคุณผู้ชม 3,500รวมอาบน้ำยา นะคะสนใจก็ทักมาได้นกฟีนิกซ์นะคะ นี่เห็นไหมคะยกสูงๆสิลูกคุณนาย โอ้โหสวยค่ะสวย สนใจทักมาได้ถ้าเกิดว่าอยากได้นะคะเอาขอดูปลาคราฟอีกสิปลาคราฟ
รสชาติไหน
นี่ค่ะปลาคราฟ
นี่นะ
ปลาคราฟสวยดีเนาะ ปลาคราฟสวยดี นี่ค่ะตลาดสดเย็นสบายไม่ร้อนค่ะใครที่มาเจอวันธรรมดานะคะตลาดสดค่ะ ทุกวันเลยนะคะแต่ว่าน้องแตนนี่จะอยู่ที่ตลาดนัดวันเสาร์แต่ถ้ามาได้เขาก็จะมาเป็นบางวัน นะคะผืนนี้จะเป็นลายปลาคาร์ฟเป็นลายมงคลสัตว์มงคล
อันนี้ราคาเดียวกัน
ใส่แล้วรวยใส่แล้วดีนะคะ
ราคาเดียวกัน
ราคาเท่ากันนะคะ3,500ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ สนใจทักมาได้นะคะอันนี้ก็แพทให้ดูนะคะ